สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นกนาพาแซ่บพาพี่น้องต้มแซ่บปากน้ำเนาะค่ะเนาะ ปากน้ำเปื่อยอย่างดีค่ะ คลิปต้มนกนาจะเอาไว้ถ่ายคลิปได้จ้ะพี่น้องแต่สิพาพี่น้องกินนะคะต้มปากน้ำเปื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็ตำบักฮุงนะคะตำบักฮุงน้ำจิ้มส้มนะคะเนาะ เดี๋ยวนกนาจะเอาต้มแซ่บนี่สิปรุงนะคะต้มมันห่อนนะคะต้มแซ่บก็มีได้จ้ะเด้อต้มแซ่บปากน้ำนะคะเนาะ ก่อนที่จะกินนี่นกนาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บไม่ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้ต้มแซ่บนกนาต้มแล้วจ้ะ ห่อนๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวนกนาสิปรุงก่อนนะจ๊ะเนาะ น่าจะเอาพริกผงลงก่อน ต้มแซ่บนะคะเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่เฮา นกนาใส่เผ็ดหน่อยจักหน่อยแล้วล่ะค่ะ ปันก็สิใส่ ข้าวคั่วห้องเนาะจ้ะเนาะต้มแซ่บนกนาบ่บ่ บ่ขมเด้อจ้ะนกนาเฮ็ดส้มๆจ้ะ ตามด้วยต้มแซ่บของเรานะคะต้มแซ่บปากน้ำนะคะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าสดเปรี้ยวๆนะคะห่อนๆกินกับตำบักหุ่งมื้อนี้ นะคะอาหารเที่ยงมื้อนี้วันหยุดที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกสี่นะจ๊ะพี่น้องมื้ออื่นนกนาก็ไปทำงานแล้วจ้า เปิดเทอมมื้อแรกเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะคะเปิดเทอมนี่ดอกจ้า ปวดเป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวตักตอนนี้พี่น้องมาอีกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะมากินนำกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องนกนาค่ะแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ยังอีกไกลๆอยู่ค่ะบีบบักนาวลงไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้บักนาวก็ใส่บักขามเปียกค่ะกะละ มันได้รสชาติสัมผัสของบักนาว กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะห้วยผักแพรวจ้ะ พี่น้องรู้จักผักแพรวอยู่บ่ค่ะหอมๆนะคะเนาะให้มันเข้ากัน ค่ะบักนาวก็สิ คนนิดจังหน่อยค่ะข้าวคั่วขึ้นมาหอมๆ ผักยังติดมืออยู่ <laughs> โอ้แซ่บๆมากินนำกันจ้าพี่น้อง โอ้ย ใบมะกรูดมึงสดมึงก่อน โอ้ยเด็ดแห้งค่ะ ปากน้ำพ่อพี่น้อง ไม่ไกลเลย เอามาไกลๆเลยแต่มาเบิ่ง น่าจะเอาลงใส่ตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ หน้าแบ่งไว้ให้ครอบครัวแล้วล่ะจ้าหิวข้าวแห้ง นะคะเนาะ มากินกันเลยค่ะพี่น้อง หิวข้าวแบบบ่กินข้าวค่ะสิกินคือจะกินตำบักหุ่งปากน้ำนี่นะคะช่วงนี้ คือสิแซ่บเห็นในคลิปหนึ่งเพิ่นกิน ตำบักหุ่งกับบ่เผ็ดแห้งดอกค่ะมื้อนี้ มาจ้าพี่น้องลงหน้าตั้งกล้องแล้วจ้าจักจังใดดอก มากินนำกันจ้า กินต่อเนาะ โอ้ยสดปากน้ำมันต้มแซ่บมันฮ้อนค่ะส้มๆ กับตำบักหุ่งเข้ากันเนี่ย เสียงไก่เป็นหยังเนาะ ไก่ข้างบ้านบ่แม่นไก่นกนาหรอก <laughs> บ่แม่นมันสิอันนี้โพดบ่ค่ะ ให้นกนาแหงนก่อน ตั้งกล้องก็ยังบ่ทันเป็นเท่าใดอยู่ <laughs> เห็นบ่น้อของกินนกนา <laughs> ขนาดซื้ออั่นขาตั้งกล้องมีไฟอะเด้ค่ะเนี่ย เฮ็ดมาหลายคลิปแล้วก็ยังบ่บ่คุ้นอยู่ แครอทดิบกินหวานหวานพี่น้อง แต่ว่าหมอเพิ่นบอกว่าให้ไปลวก หน่อยหนึ่ง มันจะได้สารเบต้าแคโรทีนเยอะนะ หน้าเปล่า กินด้วย หิวข้าวมื้อกินเบิดแล้ว เพิ่นสิต้มปากหนามแล้วมื้อเช้าได้มาสองโลค่ะ พี่น้องเบิ่งคลิปนกนาเม้นมาได้เด้อจ้าว่าเสียงมันเบาบ่ นกนาบ่ได้ใช้ไมค์เพิ่นว่ามือถือมันดูดดีเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าเสียงมันเป็นจั่งใด แต่ว่าเสียงไก่เสียงหยังโอ้ยดังดีเลยค่ะ ดูดดีจังไง <laughs> ตำบักหุ่ง ลืมบักกอก ซื้อบักกอกมาอยู่แต่บ่ได้ใส่ลืม จำได้จังคือว่าเอาบักกอกเขาก็มี มื้อใหม่จั่งใส่เนาะเนาะ ต้มแซ่บนี่ใส่กับอันผักแพรวมันเข้ากันเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ต้ม แซ่บอีหลี กินข้าวเที่ยงนำกันเนาะค่ะพี่น้อง กับหยังเนาะเมียนมาบอกนี่เด้อจ้ะ น้ำท่วมทั้งหมองใดหมองใดเบิดรถเบิดแล้วบ่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอ้าวๆ ประมาณฝนตกอยู่ เดี๋ยวนกนาสิไปอัปเดตบรรยากาศเปิดเทอมใหม่วันที่หนึ่ง คือสิเปิดพร้อมกันทุกโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะ กินข้าวเด้อค่ะป้าวิ พี่น้องทุกท่านละจ้ะ อืมแซ่บอยู่ หาว่าบ่เผ็ดเด้นี่ยังเผ็ดอยู่ หาบ้านตรงหน้าเขาจะมาตกปลาเต็มนึง ก็สิได้ยินเสียงรถเนี่ย ปลาดูหลายๆพี่น้อง โอ้ยแห้ง เหงื่อแตก ผักสลัด ส่วนตลาดปิดค่ะ ไปทำความสะอาดตลาด ของก็ขาดตลาดพี่น้องบ่มี ง่าไว้ไปตลาดค่ะ น่าไปซื้ออายุเขียงเขียงเหนือทางไป อีกทางหนึ่งเขาอยากขายข้างทาง ผักก็อยู่ในตู้เขานี่แหละ เก็บออกมากินเนาะกันเนาะ บ่ว่ากัน สดตำบักถั่วกันนะสดตำบักหุ่ง อืมอืมลอง บ่เป็นสิยาวโพดแต่ว่าจักลงหน้าเบิ่งนี่มันสิเจ็ดนาทีแล้ว <laughs> คันยาวโพดก็อัด ก็ลงยากได้พี่น้องโหลดยากคือหยังนี่จ้า ก็ได้สิพาพี่น้องกินซ้ำนี่ล่ะค่ะน้องนาก็สิกินต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องนกนาพาแซ่บไปได้จ้ะพี่น้องจะกล่องอยู่ทางใด กล่องตัวไฟเนี่ยมันหันหน้ามาทางพี่มันเห็นรูปเจ้าของ ตัวเก่าบ่มีไฟมันสิหันไปทางหลังมันสิเห็นกล่องเนาะค่ะเนาะนกนาจักสิแนมทางใด <laughs> ยังหาพิกัดบ่ทันได้อยู่จ้ะ ฝากช่องนกนาพาแซ่บ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องให้เด้อจ้าสักคน ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกนาเนี่ยค่ะสิได้ผลิตคลิปดีๆต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ นกนาถ่ายน้ำมันเดือดอยู่จ้ะพี่น้องนกนาดังไฟเด้อค่ะดังไฟเตานะคะต้มอยู่ข้างนอก น้ำอาจสิหน่อยไปว่าจ้ะนกนาใส่บักฮุงค่ะเพิ่นว่าบักฮุงมันเฮ็ดให้อันให้มันเปื่อยเร็วนะสมมุติสิงไข่ใส่ใบบักกูดจ้ะใส่ ต้มธรรมดาเฮานี่จ้ะนกนาสิไปหาใบบักขามหน่อยมาใส่อยู่เนาะจ้ะเนาะให้มันเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือลงไปแล้วต้มจักชั่วโมงสองชั่วโมงให้มันนิ่มๆจ้ะพี่น้องเฮาจังไปหั่นจุแจ่วนะกินกับตำบักหุ่งนำกันจ้ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้นกนาสิพาพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต้มปากหนามนกนาไปได้ปากหนามมาจ้ะ มื้อนี้สิต้มปากหนามจ้ำจุแจ่วส้มๆเนาะค่ะเนาะกินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องไปเบิ่งวิธีนกนาต้มเลยตัวนี้สิเอาไว้ท้ายคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้าว่านกนาใส่หยังในน้ำต้มเนาะจ้ะเนาะ จ้าต้มปากหนามเฮาก็ได้เสร็จแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเปื่อยแบบคักนกนาต้มสามน้ำพุ่นจ้ะ น้ำเติมสามเทื่อพุ่นค่ะต่อไปเฮาสิเฮ็ดต้มแซ่บเนาะค่ะ หั่นนิ่มๆต้มแซ่บจิ้มกับน้ำจิ้มส้มเนาะค่ะน้ำจิ้มส้มน้ำจิ้มขมกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆไปกินนำกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวหนูเฮ็ดเฮ็ดต้มแซ่บกันเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้นกนาต้มแซ่บเด้อจ้านี่ปากน้ำจ้า ต้มแบบเปื่อยเลยจ้าพี่น้องนี่นกนาสิเฮ็ดต้มแซ่บนำค่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ บ่หลายปรุงเรียบร้อยแล้วจ้านกนาบ่ปรุงให้เบิ่งดอกค่ะต้มแซ่บ นะคะเนาะ ใส่ผักเลยจ้าน้ำเดือดล่ะ ปากน้ำเฮาเปื่อยค่ะ วันนกนาก็สิไปตำบักหุ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวตักให้พี่น้องเบิ่งจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า ต้มใส่บักขามเปียกส้มๆนะคะบัดหน้าสิกินนกนาจังสิเทลงจังสิเอาอัน บักพริกผงอะนะค่ะตักใส่ถ้วยแล้วก็บีบบักนาวค่ะเบิ่งค่ะเป็นตาแซ่บบ่จ้า เบิ่งให้มันเดือดให้พี่น้องเบิ่งได้เพียงพอ เดี๋ยวนกนาไปตับมันแจ่วบักบักพริกส้มกันค่ะตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะแจ่วขมนำไปกินนำกันจ้าพี่น้อง